มาเก็บกูดเบอร์รี่กันพี่น้อง บักเขือข่อย มันสิทันหนาวอะเนาะค่ะ พอมีปุ๋ยสิใส่แล้วเด้อหมดแรงบำรุงแล้วล่ะ เก็บลูกกูสเบอร์รี่อยู่ข้างบ้านเด้อนี่ ไปเห็น พี่น้องไม่ใสๆคือแก้วเนี่ย เอาไปดอง เอาดองไว้ ผลไม้ดองนี่ ลูกใสคือแก้วเด้อพี่น้องนี่ โอ้ย สิแต่อันนี้ไปปลูกบ้านเฮาอยู่ น่าปลูกเด้มันเป็นภูมิไหม บ่ต้องไปปีนเก็บคือบักสมมอ นะคะ โอ้ยได้ล่ะ เอ้าบัด บัดตอนมาเอาอีหลีคือบ่ค่อยหลาย บัดตอนเบิ่งแรกๆคือ เป็นตาหลายอยู่ เดี๋ยวก่อนเด้อ ฟังนี่เด้นี่บ่นี่ สุกแก่ไป ยังไม่แก่เลยจ้ะ ปลูกหัวข้าวโพดเด้อพี่น้อง ข้าวโพดข่อยใหญ่ก็บ่เป็น บักอึ บักอึมันที่สุดของไอ้ อังกฤษมันสิสิได้กินบ่นี่ ถั่วข่อยเท้าเครือแล้วเห็นบ่นี่ เกี่ยวเกี่ยวขึ้น หัวแล้ว หว่านดอกไม้เกิดใหม่ แมงลิ้นหมาแมงลิ้นหมาจัดการเบี้ยดอกไม้ข่อยหมดแอดแลดเป็นตาซังหลายแท้เนาะ ถึงแมงลิ้นหมาหายอีหลีเดะพี่น้อง เอิ้น เอิ้นทากคือแมงลิ้นหมาบ่ บ่รู้แหละแต่ก็รู้ว่าแต่มันเป็นตาซัง ก็สิไปเดี๋ยวช่วงนี้สิตัดดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบแก่แล้วตัดดอกกุหลาบออกก่อน ไอ้บักเขือก็ต้องลิอีกเดะนี่ เป็นดอกเซย นี่ดอกไม้ข้อย ดอกกุหลาบข้อยดกคักเด้อพี่น้องเอ้ย ดอกป๊อปปี้สีชมพู ปี้สีแดง ป๊อปปี้สีแดงขาว <laughs> ฮัลโหล ดอกอะไรคืองามแท้ โอ้มันงามซ่อนไว้หลายหม้องอยู่เดะ ป๊อปปี้บ่ายมาแล้วบ่ายสองบ่ายสองครึ่งแล้ว เอ้นี่แหละพี่น้อง โอ้เพลี้ย แม่ มดกินเพลี้ยเพลี้ยกินมด โอ้ยกิน ตายว่าตายเนาะทีนี้เนาะ เบิ่งดอกกุหลาบช่อนี้ น่ะดอกตูมมัน โอ้นั่นหล่นแล้วเอามาตัดดอกแก่มันออก มันจะได้เป็นดอกหลายๆ เพิ่นว่า อือหือมือเด็ดเลยแหละ มีเวลาเฮ็ด งานซักผ้างานสวน ป๊อปปี้สีขาว นี่ หุบแล้ว ดอกไม้ก็โรยหมดแล้วเด้อพี่น้อง หอมหอมหอม เบิ่งสี สีตอนที่มันยังบ่แก่แฮง สะออน สะออนดอกกุหลาบ สะออนดอกไม้ประเทศอังกฤษ ข้อยไปยามใดข้อยก็ เอาดอกไม้มาทุกเที่ยเลยพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆแหม อู้ดอกกุหลาบข้อยเป็นโรคตัวนี้ ต้องหายามาฉีดแล้วนี่นั่น เด็ดแต่ใบอยู่นี่แหละ งามงาม อ้อ พายเบิ่งข้างบ้านเด้อพี่น้อง พรุ่งนี้ขยะสีน้ำตาลนะคะ ขยะรีไซเคิล แตงกวาข้อยกำลังจ่อดอก โอ้ ดอกป๊าดดกแท้ แต่มันคือว่า ต้นคือว่าโตวะ ดอกกุหลาบกำลังขึ้นมาอีกแล้ว ดูดอกอันนี้ เป็นหมอเป็นหมอตาฮักตาฮักเบิ่ง น่ารัก ต้องเล่งต้องเล่งอยู่พี่น้องเอ้ย ไผ่เว้ย เข้าหลังบ้าน เต็มไปด้วยถังปุ๋ยถัง โอ้ยล็อกห้องก่อน ผักแพรว เป็นตารอดบ่นี่คะ เอ้าข้อยเด็ดยอดไปไว้ไสวะ พรุ่งนี้งานไทยแหละ จะไปทางนี้อีก เบิ่งเด้อพี่น้อง สีดอกกุหลาบสีแดงแจ่ม อันนี้ได้มาใหม่เลยนี่สิบสองปอนด์ลดราคา ดูหอมก็จะหอมให้เบิ่ง ป๊าดหอมปานน้ำหอม Royal Smart Plant นี่พี่น้องสิบสองปอนด์ ตะกี้ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าปอนด์ ตัวข่อยพันกว่าพันกว่าบาทบ้านเฮาบัด ตกตกแล้ว มันตัวข่อยคือมันว่าเล่นบ่ ต้นกล้วยข่อยต้นหอมข่อยกำลังออก มะเขือก็จะได้กินบ่นี่ แต่เห็นเขา อุ้ยดอกไม้สะอ่อนเลย มะเขือเทศก็เป็นดอกดกดกปานใดสิตรงคะ โอ้ย อันนี้คุณเธอแห้งต้องการน้ำมันก็เป็นใบด่าง โอ้ต้นไม้ด่างกำลังมาแรงอันนี้ก็เลยด่างน้ำหน่อยเนาะผักช้อยไหม มันก็ด่างจังซี่ อีกซี่แล้ววางใส่กระถางไว้งามงามพี่น้อง ผักบุ้งแง่ก็บ่เป็น ดอกไม้ทะเล ดอกกุหลาบโรยหลายแล้วเด้อมื้อนี้สิตัดสวน ตัดหญ้าไว้ ดูดอกกุหลาบสีขาวเด้อพี่น้อง ดูสิ สีขาวบริสุทธิ์ผุดพองพี่น้อง พู้นน่ะ เอเล่อยู่ โอ้ย พู้นน่ะสิได้ถางออก แผ่คักแผ่แน่ ผักชีกินต้นนี้ส่ำ ส่ำต้นบักซีดานต้นนี้งามหลาย โอ้ย แตะก็บ่ได้หอมผักชีห่วยๆ อ่อมปลาเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ เบิ่งปลาก็สะออนดอกไม้ข่อยแต่เนาะบัดทีนี้ คาร์เนชั่นนี่หอมหอมหอม ดอกกุหลาบพี่น้อง Yes.
Can you make me a snack?
What What do you want, darling?
Apple.
ปาดสอนสิ
And anything else.
ลูกสาวสิไปเรียนพิเศษ เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องไปเฮ็ด snack ให้เขาก่อน เอาอาหารไป snack ไปนี่ก่อนซื้อนี่มาใหม่เบิ่งแปดปอนด์ หักแล้วก็มาขายให้ข่อยพี่ใหญ่นี่เป็นตาซังคัก ฮึ ออกมาแล้วซังว่ะ พี่น้อง อันนี้ก็ได้มาใหม่เห็นบ่นี่เป็นดอก มันงามซุอย่างเด้พี่น้อง เบิ่งเปียงนี่ ดอกกุหลาบข่อยเขาบ่ได้ปากเป็นนะคะนี่ มันงามคักอีหลีเด้เบิ่งสีชมพูอ่อนละมุนละไม ป๊าดสตรอเบอรี่ข่อยเป็นหน่วยแล้ว โอ้โอ้โอ้หัวแต่เห็น โอเคจ้า พี่น้องจ๋า ไปทำ snack ให้ลูกกันเด้อจ้า